กับจันติ้งเนี่ยหรือปากกาเดินเทียนเนี่ยห้ามโดนน้ำห้ามเอาไปล้างน้ำบางคนปรารถนาดีไปล้างน้ำไม่ต้อง ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องเอาน้ำมาเติม อันนี้มันเป็นเทียนไม่งั้นมันเดือดพลาด แล้วก็เวลาใช้งาน เราจะมีฝาให้ ระหว่างใช้งานยังไม่เสร็จเราก็เอาพาดไว้ที่ตรงนี้อย่าพาดไว้แบบนี้ อย่าพาดอย่าวางไว้กับโต๊ะหรือไว้ตรงนี้พอปุ๊บเทียนจะละลายติดพอเพื่อนมาจะใช้หรือเราจะใช้พองัดปุ๊บหักเลย เพราะรอยต่อมันชัดก็จริงรอยต่อมันแข็งก็จริงแต่ว่าแรงเรางัดหัก มันหลายอันที่มันหักเนี่ยเพราะว่า นักเรียนคอร์สใหม่เนี่ยทำหักหมด แล้วตัวเดี๋ยวนี้มันหาซื้อยากอย่างทรงเนี่ยจะหาซื้อยากแล้วจะมีทั่วไปก็จะมีไอ้ทรงแบบนั้นที่หาซื้อง่ายแต่เขียนยาก แล้วถามว่าจันติ้งเราต้องซื้อเองไหมไม่จำเป็น ใช้ที่นี่ให้เขียนก่อนแล้วเราค่อยเลือกว่าเราอยากได้แบบไหนไปเจอแบบจันติ้งสวยๆอะไรเงี้ยไปเที่ยวอินโดอะไรเงี้ยค่อยไปอยู่ที่นั่นแล้วไม่ต้องกลับมา ไปอินโดเจอสวยๆแล้วค่อยซื้อเป็นของตัวเองนั้นเบอร์มาตรฐานมันจะเป็นเบอร์ S กับเบอร์ SS ซึ่งอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของมาเล เท่ากันก็จริงแต่ว่ามาเลไหลแรงมากเพราะนั้นเราจะไม่ได้ใช้ในงานนี้ที่ใช้กับผืนใหญ่ ปึ๊บ ในหม้อเทียนมันจะมีวันนั้นที่อธิบายคือว่ามันจะไม่ได้มีขี้ผึ้งอย่างเดียวมันจะพาราฟินอย่างละครึ่ง วันนั้นถ้าลืมหนีบไว้แล้วลืมมันจะไหม้ เทียนมันจะเป็นไหม้เป็นสีน้ำตาลดำเลยเราจะใช้ไม่ได้เราทิ้งทั้งหม้อเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดู ถ้ามีควันปุ๊บไม่มีใครใช้ต้องรีบดึงออกเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องปรารถนาดีหนีบให้เพื่อน ใครจะใช้ให้เขาหนีบเองเดี๋ยวเขาใช้เสร็จเขาต้องดึงเอาออกเอง เพราะบางคนปรารถนาดีมาถึงปุ๊บหนีบให้เพื่อน แล้วมันไม่มีใครใช้ไง มันก็ไหม้แล้วเดี๋ยวนี้เครื่องดูดควันเราซื้อมาใหม่มันแรงเราก็เลยไม่ได้กลิ่นเพราะพ่นออกไปไปเหม็นชั้น3นู่นห้องชั้น3เขาชอบดม แล้วให้ขึ้นไปเหม็นชั้นบน ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมควันมันจะเริ่มขึ้น เห็นไหมนิดๆแต่ควันมันจะควรจะขึ้นจากน้ำไม่ได้ควรจะขึ้นจากขอบหม้อเพราะขอบหม้อมันมีเทียนมันก็จะขึ้นมีควันบ้างเหมือนกันอย่าให้หลอกมันหลอกเรารอแป๊บนึงหรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างนี้ เราตักล้างเสร็จแล้วลองจิ้มที่กระดาษทิชชู่ ล้างก่อน 4-5 ทีตักแล้วก็ล้าง ตักแล้วก็ล้าง วิธีตักก็คือเราตักแค่ครึ่งกระบวยนะไม่ต้องตักมาเต็มไม่งั้นเราเกลี่ยแล้วมันแกว่ง เทออกครึ่งหนึ่งแล้วมันควรจะต้องอยู่กับทิชชู่ตลอดเวลา เพราะว่าเวลาเราตักเราไม่มีทิชชู่ จะเห็นว่ามันหยดนอกจากมันหยดตรงที่ท่อแล้วมันจะหยดที่ตัว แล้วมันจะหยดในงานหยดโดนงานตรงไหนตรงนั้นจะลงสีไม่ได้ เทียนมันร้อนก็จริงแต่มันไม่ได้ร้อนมากหรอกเพราะว่ามันจะอยู่ในทิชชู่กับเราตลอดเวลา เราก็ตักมา ที่เช็ดก็คือว่าเราจะเช็ดที่ท้องมันกับตรงท่อมันในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้ามือที่อยู่ข้างใต้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นี่เช็ดอย่างนี้ใช่ไหมมือที่อยู่ข้างใต้แบบนี้ ใต้ทิชชู่ก็คือเช็ดใต้ท้องมันด้วยแล้วก็เช็ดท่อมันด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะพอตักมาแล้วแล้วก็มาลงใกล้ๆเราจะลงขอบด้านนอกก่อนด้านนอกเส้นใหญ่เวอร์ได้ไม่เป็นไรเส้นมันควรจะเท่าท่อหรือเท่าท่อเป็นอย่างน้อยถ้าเล็กกว่าท่อแปลว่าเย็นไปเส้นมันจะขาด เราก็จะลากข้างนอกเส้นใหญ่ก็ลากข้างนอกให้มันนี่ก่อนผืนแรกนี่ไม่ต้องกลัวจะหยดจะอะไรไม่มีปัญหาเพราะถ้าหยดเป็นเม็ดๆเราเรียกว่าลูกชิ้น แต่ถ้าเดินไม่ดีนะพี่ขบพืบและป้าดอย่างนี้เป็นผืนใหญ่เล็กเนื้อเปื่อย แล้วก็ต้องเลือกเอาว่าชิ้นแรกอาจจะลูกชิ้นเนื้อเปื่อยสักเยอะสักแค่ไหน ผืนแรกๆนี่ยังไม่นับยังไม่เข้ากฎฟีฟ่าเพราะเป็นมือใหม่นะผืนต่อๆไป พอเข้ากฎฟีฟ่าแล้วก็คือว่า ถ้าลูกชิ้นหรือเนื้อเปื่อยหรือสีรั่วครบ3จุดทำใหม่ นั้นเดี๋ยวตัวอย่าง เวลาเราจับเนี่ยครับบอกวิธีจับ เราจับเหมือนปากกาเราก็จับตรงใกล้ๆเหล็ก จับเหมือนปากกาเลยครับเอามือแตะไว้หน่อยนึงก็ได้มันจะได้แบบฝืดช้าๆหน่อย นั้นเวลาเขียนเนี่ย พอเราจับเหมือนปากกาใช่ไหม ไม่ต้องซีเรียส เขียนเหมือนปากกาค่อยๆลากเราวอร์มมือแล้วเพราะนั้น เส้นที่ดึงเข้าหาตัวจะเขียนง่ายสุด เส้นพยายามอย่าหาเส้นที่ดึงออกเพราะฉะนั้นลายเนี่ยเราเป็นคนลอกมาเอง เราจะจำลายเราได้ว่าเส้นนี้มันไปทางไหนไปทางไหนเพราะฉะนั้นเวลาก่อนเขียนดู ว่าถ้าเป็นเส้นดึงเข้าหาตัวอย่างเงี้ยลากเข้าลากเข้าลากเข้านี่จะง่ายแต่ถ้าดันไปดันไปนี่จะยาก เพราะบางทีดันไปสายล้มหกปึ๊บเรียบร้อยเลยครับ งั้นเวลาตักก็อย่าให้มันท่วมมาถึงนี่น้ำเทียนเนี่ยมันจะร้อน ก็ล้างแค่นี้แหละ แล้วเราก็ลองจิ้มดูที่ทิชชู่ได้ นี่ถ้าจุดมันใหญ่กว่าท่อนิดๆแปลว่ามันร้อนแล้ว เห็นท่อไหม มันใหญ่กว่าท่อนิดๆบางอันมาพอดีท่อมันอาจจะเริ่มเย็น ถ้ามันพอดีแล้วเราสังเกตดูเอ๊ะมันมีควันหรือยังถ้ามันมีควันแล้วก็คุณคิดบอกได้เลย หรือถ้ามันไม่คุ้งเนี่ย เพราะหม้อพวกนี้เป็นหม้อรุ่นเก่า มันบอกว่ามัน warm แต่ไม่ได้ warm นะมันคือตัดสัญญาณออก ถ้าไม่มีใครกดคุกอีกมันจะแข็งไปเลยมันไม่ได้ warm ยกเว้นแต่หม้อรุ่นใหม่เนี่ย warm หม้อรุ่นใหม่จะอันตรายกว่ามันต้องดึงปลั๊กออก ถึงไม่ค่อยมีใครใช้รุ่นใหม่แล้วไปหาซื้อรุ่นนี้มันก็ยากใช้แบบรุ่นปุ่มกดก็ไม่ได้เพราะว่าปุ่มกดจะไม่มีอะไรไปหนีบปุ่ม มันต้องเป็นรุ่นกระเดื่องนี่ไอ้ปุ่มมันกระเด็นหายไปแล้วเลยต้องใช้ไม้หนีบวินเทจ วิธีทำ เริ่มแล้วนะ ปึ๊บ อยู่ทิชชู่อยู่กับมือตลอดมันต้องลองอยู่ในทิชชู่ตลอดพอจะไปส่งใกล้ๆเราจะไม่ลอยอย่างนี้นะ ดูนู่นดูนี่หยด หันมาดูนี่หยด มันหยดเรื่อยๆงั้นทิชชู่ต้องอยู่กับมันตลอดถ้าจะเลื่อนเฟรมเลื่อนอะไรก็ทิชชู่ห่อแล้วก็เลื่อน เฟรมเลื่อนได้ เราเป็นเจ้าของมัน มาแล้วก็ลงแถว พืชนี่ ไปช้าๆเอาเส้นใหญ่ๆ อย่าเดินเร็วบางคนเดินเร็วอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวลงเทียนเส้นเทียนขาด ไปเส้นใหญ่ๆ เวลาเข้าข้างใน เราก็ดูว่าเราจะลงตรงไหนแล้วค่อยไปส่งใกล้ๆสมมติเราจะลงตรงนี้ปึ๊บเราก็ลงนี่ ปึ๊บ แล้วก็เดินถ้ามันไปจบบนเส้นเทียนได้ก็เยี่ยมไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไปต่อก็ไปต่อก็ได้ก็ไป เดินหน้าถอยหลังได้ เส้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ไปช้าๆ
ต้องออกแรงกดไหมคะ
ไม่ครับกดแผ่วๆเฉยๆแตะแผ่วๆ ถ้าเขียนเสร็จแล้ว วางที่ฝา อย่าวางบนนี้เด็ดขาดนะวางบนนี้ ให้ออกไปวิ่งรอบสนาม50รอบพร้อมแบกโต๊ะหน้าขาวไปด้วย นั้นลงขอบก่อน เลอะไม่ต้องซีเรียสของมันต้องเลอะอยู่แล้วผืนแรก คือยังไงอ่ะก็แช่งให้เลอะ เรื่องนั้นก็มาเลยลุย